ช่วงนี้ใครอยู่คอนโด น่าจะเคยได้ยินข่าวคนหาย แต่กล้องวงจรปิดไม่เคยจับได้ว่าหายไปตอนไหน ผมก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัว จนคืนหนึ่ง ตีสองกว่าๆได้ยินเสียงแจ้งเตือนลิฟต์ดังติ้ง ทั้งที่ทั้งชั้นเงียบมาก ผมเปิดแอปนิติในมือถือ เห็นแจ้งเตือนแปลกๆขึ้นว่า มีผู้ใช้งานลิฟต์ชั้นที่ไม่มีผู้อยู่อาศัย ผมขำ คิดว่าแอปคงบั๊กแต่ทันใดนั้น ไฟในห้องผมกระพริบ แล้วมีเสียงเคาะประตูเบาๆ ผมมองตาแมว เห็นผู้หญิงผมยาว ใส่ชุดนอนเปียกๆ ยืนก้มหน้าอยู่หน้าห้อง เธอพูดแค่ประโยคเดียว ลิฟต์มันไม่ยอมพาฉันกลับไป ผมถอยหลังทันที แต่มือถือสั่นอีกครั้ง แจ้งเตือนจากแอปคอนโดขึ้นว่า ขอต้อนรับผู้พักอาศัยใหม่ ห้องของคุณ แล้วไฟทั้งชั้น ก็ดับพร้อมกัน